สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับต้มঞากุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก วันนี้ก็มีข่าวล่าสุดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ไขข้อข้องใจว่าเราจะเริ่มใช้สิทธิ์ 3,500 บาทได้วันไหนนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญจากทางช่องเรา หลังจากที่มีการเปิดลงทะเบียนมาตรการคนละครึ่งเฟส 2 ไปเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 06.00 น. ซึ่งมีประชาชนเข้ามาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ 3,500 บาทเป็นจำนวนมาก โดยมาตรการคนละครึ่งเฟส 2 เปิดได้เพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้น สิทธิ์จำนวนทั้งหมด 5 ล้านสิทธิ์ก็ถูกลงทะเบียนจนเต็มจำนวนเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้มีหลายคนได้เริ่มรับ SMS ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้รับ SMS นะครับ ทางธนาคารกรุงไทยระบุว่า SMS ยืนยันสิทธิ์ดังกล่าวจะส่งภายในวันที่ 25 ธันวาคม 2563 อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือการยืนยันสิทธิ์ หลังจากนั้นการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2 จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึง 31 มีนาคม 64 เป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือนนะครับ โดยเงื่อนไขสำคัญก็คือรัฐจะช่วยสมทบให้ 50% แต่จะไม่เกินวันละ 150 บาท และผู้ที่มีสิทธิ์ในมาตรการคนละครึ่งออกเองอีก 50% นะครับ เช่น เมื่อไปซื้ออาหาร 400 บาท รัฐจะสมทบให้ทันที 150 บาท ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์ต้องจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพิ่มอีก 250 บาทนะครับ ต่อมาสำหรับผู้ที่ได้รับ SMS ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์จากการเข้าลงทะเบียน ก่อนที่จะใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 มกราคม 64 นี้นะครับ สามารถเข้าไปยืนยันสิทธิ์โดยวิธีง่ายๆ 8 ขั้นตอนคือ วิธียืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ดังนี้นะครับ 1. เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมา แล้วกดเลือกไปที่ G Wallet นะครับ 2. กรณีลงทะเบียนสำเร็จแล้ว กดเลือกที่แถบเมนูเข้าใช้งาน G Wallet 3. กดยอมรับข้อตกลงการให้ข้อมูลและให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ 4. จากนั้นกดเลือกยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน กรณีที่กดยืนยันตัวตนด้วยกรุงศรีไทยเน็กนะครับ ต้องระบุพิน 6 หลักแล้วข้ามไปขั้นตอนที่ 6 เลยนะครับ 5. กดเริ่มถ่ายรูปบัตรประชาชน วางบัตรให้ตรงกับกรอบในกล้อง พร้อมกรอกหมายเลขบัตรประชาชน ชื่อที่อยู่ แล้วกดยืนยัน 6. กดยืนยันเบอร์มือถือของคุณเพื่อรอรับรหัส OTP เมื่อได้รหัสผ่าน SMS แล้วก็นำมากรอกลงในช่อง แล้วกดยืนยัน OTP อีกครั้งนะครับ 7. จากนั้นให้ทำการสแกนใบหน้า และข้อ 8 ถัดมาระบบจะขึ้นข้อความว่ายืนยันตัวตนสำเร็จ พร้อมแสดงหน้า Home G Wallet บนมือถือของเรานะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังบนมือถือได้นะครับ หรือยืนยันตัวตนไม่ผ่าน ก็สามารถไปทำเองได้อีกครั้งที่ตู้ ATM สีเทารุ่นใหม่ของธนาคาร โดยไม่ต้องไปที่สาขา โดยทำตามวิธีต่อไปนี้นะครับ วิธีการหาตู้ ATM กรุงไทยสีเทาที่สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้ก็คือ 1. เปิดแอปพลิเคชัน Google Map นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ATM กรุงไทยยืนยันตัวตน 2. นำบัตรประชาชนไปทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM กรุงไทย กดเลือกเมนูยืนยันตัวตน แต่ไม่ต้องใช้บัตร ATM นะครับ กดยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน กดยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน เสียบบัตรประชาชน รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่านนะครับ และสุดท้ายนะครับ เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จก็นำบัตรประชาชนออก และดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ